โอเคค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
พี่ชื่อพี่จ๋าจ๋านะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาค่ะ
ค่ะ พี่ชื่อพี่แป้งนะ ตอนนี้อยู่ปีหนึ่ง เรียนคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีอยู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่กระตอยนะคะ พี่ยังเรียนอยู่ม หก อยู่ค่ะ เรียนอยู่ศิลป์คำนวณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับฐานนี้นะคะ ก็ชื่อกิจกรรมว่าพี่นั่งเล่าน้องนั่งฟังเนาะก็เป็นฐานที่พวกพี่เนี่ยก็จะมาเล่าประสบการณ์ของพวกพี่เอง ให้เป็นประกอบการตัดสินใจของน้องๆในการเลือกแผนการเรียนเนาะก็จากที่ฐานก่อนๆเนี่ยน้องไปทำอะไรกันมาบ้างเอ่ย
เอ่อฟังเขา
ไปปรึกษาหลายๆอย่าง
อธิบาย
ไปปรึกษาหลายๆอย่างโอเคก็มันอาจจะแบบน่าเบื่อนิดนึงเนาะแต่มันก็แบบเป็นประโยชน์กับน้องเองเนาะก็แบบฟังนิดนึงพี่จะพยายามทำให้มันไม่น่าเบื่อที่สุดเนาะโอเคค่ะ
ค่ะ
ก็โอเคเอาเลย
อ่ามีใคร อยากเข้าสายอะไรกันบ้างใครอยากเข้าสายวิทย์คณิต
วิทย์คณิตมีป่ะตรงนี้
เงียบ
วิทย์คณิตโอเค
อ่า
แล้วศิลป์คำนวณอ่ะศิลป์คำนวณ แล้วศิลป์ภาษาศิลป์ภาษาเยอะว่ะกลุ่มนี้ก็ไม่เยอะนะ
ศิลปภาษา
แล้วคนอื่นอ่ะยังยังคิดเรื่องเลือกไม่ได้ใช่ป่ะ
ยัง ไม่รู้ป่ะมีใครยังไม่รู้ป่ะ
อ๋อ มีคนยังไม่รู้ใช่ป่ะ
อืม
ยังไม่รู้ โอเค
โอเค
ไม่เป็นไรค่ะ
อืม ก็ส่วนใหญ่นี่คือแบบคิดว่าแบบตอนมหาลัยจะเรียนแบบเป็นอินเตอร์ป่ะหรือว่าเรียนเป็นภาคไทย
มีใครอยากเข้าอินเตอร์ไหม
ภาคไทยป่ะ
มีใครอยากเข้าอินเตอร์ป่ะ
ส่วนใหญ่นี่อินเตอร์เหรอ
อ๋อ ไอ ซีทีอ๋อโอเค
อ๋อไออ๋อพระจอมเกล้าแล้วเนี่ย
พูดว่ะ
อ๋ออักษรบาลักอ๋อแล้วเนี่ย
<laughs> ดีใจจังเลย
หลายคณะเออโอเค กลุ่มนี้ก็ยังมีอินเตอร์เนาะโอเค ตอนแรกพี่ก็จะเริ่มเล่าจากประสบการณ์ของพี่ก่อนเนาะ ตอนนี้ที่อย่างที่พี่พูดไปเรียนพี่เพิ่งเข้ามหาลัยเองเรียนไปได้ประมาณเกือบเทอมแล้วกำลังจะสอบ final เรียนอยู่ บี บี เอ ธรรมศาสตร์ เป็นเกี่ยวกับบริหารบัญชี มีให้เลือก major ก็มี major Marketing Finance Account อะไรอย่างงี้ พูดไปตอนนี้น้องก็อาจจะยังไม่เข้าใจ ไม่เป็นไร โอเค ตอนพอพี่พูดถึงย้อนไปประมาณสามปีที่แล้ว ประมาณรุ่นน้อง พี่ก็ตอนมสามเนี้ย พี่ก็พอจะรู้แหละว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร พอพี่พอจะรู้ว่าแบบพี่อ่ะตอนนั้นพี่รู้เลยว่าแบบพี่อยากเรียนอะไร ตอนนั้นพี่สนใจแฟชั่นเนาะ พี่ก็เลยเลือก เออนั้นพี่อยากเรียนแฟชั่นดีไซน์ดีกว่า แต่พี่อ่ะก็คิดแผน A ไว้ พี่ก็คิดแผน B ด้วยว่าแผน B คือถ้าพี่เรียนแฟชั่นดีไซน์ไม่ไหว พี่จะเข้าอินเตอร์ พี่ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถ้าอย่างน้อยเข้าแฟชั่นดีไซน์หรือว่าเข้าอินเตอร์อ่ะ ถ้าเข้าแฟชั่นดีไซน์ก็ไม่ต้องใช้วิทย์คณิต ส่วนถ้าเข้าอินเตอร์ก็ไม่ต้องใช้เกรดเนาะ พี่ตอนนั้นด้วยความที่พี่แบบรักสบายอ่ะ มันเหมือนเป็นความผิดพลาดของพี่เนาะว่าแบบเออรู้สึกว่ารักสบายแบบ ไม่เรียนเลขดีกว่า คือพื้นฐานแล้วอะพี่เป็นคนเรียนเลขพอได้ แต่พี่รู้สึกว่าตอนนั้นอะจะเรียนเลขไปทำไมวะ ในเมื่อยังไงอะเดี๋ยวเราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี พี่รู้สึกว่าตอนนั้นพี่อาจจะไม่ได้ใช้ พี่ก็เลยรักสบาย พี่ก็เลยเลือกศิลป์ฝรั่งเศสดีกว่า เรียนศิลป์ฝรั่งเศส ซึ่งพี่ไม่อยากให้น้องแบบรักสบายนะ พี่อยากให้แบบน้องเรียนรู้จากตรงนี้ของพี่ว่าแบบการที่รักสบายทำให้สุดท้ายอะน้องอาจจะลำบากได้ คือหลังจากนั้นพี่สนใจแฟชั่นดีไซน์ พี่ก็ไปเริ่มเรียนพิเศษเนาะ ไปเริ่มเรียนศิลปะ ไปเริ่มเรียนแฟชั่น แล้วพี่ก็รู้สึกว่าแบบเออเรียนไปเรื่อย พี่รู้สึกว่าบางทีศิลปะ พี่เป็นคนไม่ได้เก่งศิลปะขนาดนั้น แต่พี่ตอนนั้นอะด้วยความที่พี่ชอบมาก พี่เลยรู้สึกว่าอะถ้าเราพยายามอย่างน้อยมันต้องทำได้แน่นอนเว้ย โอเค พยายามไปเรื่อย พยายามไปเรื่อย แต่พี่รู้สึกว่า เหมือนทำไปเรื่อยๆแล้วอะ skill ที่พี่มีหรือทักษะที่พี่มีอะมันไม่ได้ดีกว่าคนอื่นขนาดนั้น แล้วพี่รู้สึกว่าการรับรองของตลาดของแฟชั่นดีไซน์ในประเทศไทยอะมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นอะคือการที่น้องอยากเป็นอะไรพี่อยากให้น้องคิดถึงว่ามันตลาดรับรองความต้องการของน้องมากแค่ไหน น้องชอบหรือเปล่า แล้วน้องอะเก่งทางด้านนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้พอพี่รู้สึกว่าแฟชั่นดีไซน์อาจจะไม่ใช่ทางพี่ พี่เลยตัดสินใจมาเรียน บี บี เอ แทนเนาะ พี่ก็สอบเข้าโดยใช้ภาษาอังกฤษกับเลข พอหลังจากนั้นพอตอนเนี้ยพี่เรียนอยู่พี่ก็รู้สึกว่าเออมันใช่ทางของเรานะ พี่ชอบนะที่แบบเรียนบัญชีอะไรเงี้ย มันอาจจะแปลกแต่ว่าพี่รู้สึกว่าพี่อาจจะอยู่กับมันได้ ทางนี้อาจจะใช่ทางของพี่แล้วแหละอะไรอย่างงี้พอเสร็จไอความผิดพลาดอะที่พี่เลือกสายศิลป์ฝรั่งเศสแทนที่จะเลือกศิลป์คำนวณหรือวิทย์อะมันมีอยู่ว่าแบบเหมือนพี่อะไม่ได้เรียนสิ่งศิลป์ภาษามันจะเรียนเลขน้อยกว่าศิลป์คำนวณกับวิทย์เนาะมันเลยทำให้ตอนเนี้ยพี่เรียนวิชาหนึ่งอะทำให้พี่อะตามตามคนอื่นอยู่อะเพราะว่าตอนเนี้ยพี่เรียนวิชเลขอะที่แบบคนอื่นเขาเรียนมาแล้วตอนมปลายอะแต่ว่าพี่อะไม่ได้เรียนมาไงทำให้พี่ตามคนอื่นอยู่มากแล้วพี่ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเยอะอะในการแบบขวักไขว่หาความรู้เหมือนกับ เราไม่ใช่ว่าแบบคือในมหาลัยเวลาน้องเรียนอะไรอะมันไม่ใช่ว่าแบบน้องเรียนชีทนี้ แล้วน้องจะรู้แค่นี้แต่น้องต้องไปหาเพิ่มเติมมาเยอะอะว่าน้องต้องรู้อะไรเพิ่มเติม มหาลัยมันเป็นอะไรที่ความรับผิดชอบมันมากขึ้น เป็นอะไรที่มันไม่มีใครป้อนให้น้องอีกแล้วว่าน้องต้องรู้อะไรไม่รู้อะไรแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าความน้องอะอยากให้ direction ของตัวน้องเป็นยังไง มหาลัยนี่แหละจะเป็นตัวจุดกำหนดว่าน้องอะจะไปทางด้านไหนได้ดี น้องจะแบบขับเคลื่อนตัวเองให้มันแบบไปในทางที่ดีได้หรือไม่ เออ พี่ใช้คำแปลกๆเลยว่าได้แค่นี้แหละ
ว้าวขับเคลื่อน
เออ แล้วก็เออ pass on ดีกว่า
โอเคค่ะสำหรับพี่นะก็จะเป็นประสบการณ์ที่คล้ายๆกับพี่แป้งก็คือตัวพี่เนี่ยก็ไม่ได้เลือกเลือกเรียนแผนการเรียนที่แบบเหมาะกับตัวพี่เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพี่เรียนอักษรใช่ไหมแต่ว่าตอนมปลายเนี่ยพี่เรียนวิทย์คณิตมาก็คือตอนมสามที่พี่จะเลือกเรียนแผนการเรียนเนี่ยพี่ก็ไม่รู้หรอกตอนนั้นว่าพี่ชอบอะไรหรือว่าพี่อยากทำอะไรแต่ว่าพี่ก็เลยเลือกตัดสินพี่ก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกเรียนวิทย์คณิตเพราะว่าอย่างที่หลายๆคนบอกว่า เออเนี่ยมันก็แบบ สามารถต่อยอดไปได้หลายทางกว่าก็เรียนเผื่อไว้ถ้าเรียนไหวก็เลือกไปก่อนดีกว่าแต่ว่าพอมาตอนนี้เนี่ยพี่ก็เริ่มคิดว่าแบบ เออมันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ทางของพี่อะคือตอนพอพี่ขึ้นม สี่ ใช่ไหมพี่มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกาแล้วพี่ก็ได้ลองทำหลายๆอย่างก็คือพี่เป็น เล่นละครเวทีพี่กำกับละครแล้วก็พี่เอ่อทำโทรทัศน์โรงเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่ก็เริ่มรู้สึกว่าเออพี่อะถนัดไปทางศิลป์มากกว่าซึ่งพอพี่กลับมาที่ไทยแล้วเนี่ยพี่ก็เริ่มรู้สึกว่า เออแบบพวกวิทย์คณิต พวกแบบว่าฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ตัวตนของพี่เลยอะพี่ก็เลยเริ่มค้นหาตัวเองในทางนี้มากขึ้นทางศิลป์ว่าแบบพี่ชอบอะไรแล้วพี่ก็พบว่าตัวเองอะแบบชอบเรียนภาษาชอบเรียนภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้พี่ชอบติดต่อสื่อสารกับคนอื่นซึ่ง ถ้าพี่ย้อนเวลากลับไปได้อะพี่ก็อยากเลือกเรียนศิลป์ภาษามากกว่าเพราะตอนเนี้ยพี่อะ ไม่มีพื้นฐานมาแล้วก็อยู่แล้วที่พี่ก็เสียเปรียบคนอื่นที่เขาเลือกเรียนศิลป์ภาษามาเพราะว่า เขาก็มีพื้นฐานกันมาอยู่แล้วแล้วซึ่งพี่ไม่มีเลยพี่ก็ต้อง เรียนพิเศษเพิ่มอ่านหนังสือเพิ่มขยันมากกว่าคนอื่นทำงานหนักกว่าคนอื่นพี่จะได้ไปยืนยืนอยู่จุดจุดเดียวกับ คนที่เขาเรียนภาษามาอืมซึ่ง point ของพี่เนี่ยก็คือพี่อยากฝากให้น้องๆแบบว่า ลองทำอะไรหลายๆอย่างดูลองค้นพบลองค้นหาดูว่า ตัวเองเนี่ยชอบเรียนอะไรชอบทำอะไรชอบเอ่อเรียนรู้ทางด้านไหนหรือว่าแบบ หรือว่าแบบ จินตนาการตัวเองไว้ว่าแบบเฮ้ยทำอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ยน้องจะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนพวกพี่ๆเพราะว่าพวกพี่ๆเนี่ยก็ลำบากพอสมควรในการเอ่อผลักดันตัวเองผลักดันตัวเองให้แบบมีความรู้เท่าเทียมกับคนอื่นที่เขาเรียนกันมาตรงสายอะไรเงี้ยค่ะก็ ในเวลาตรงนี้ที่น้องมีอยู่เนี่ยน้องยังอยู่มสามกันใช่ไหมก็ยังมีเวลาที่จะตัดสินใจค้นหาตัวเองก็อยากให้น้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็อยากให้แบบน้องๆสู้ๆแบบเออน้องก็ทำได้อยู่แล้วไม่ว่าน้องจะแบบอยากทำอะไรน้องก็ทำได้อยู่แล้วถ้าน้องมีความพยายามค่ะ อืม
ค่ะของพี่นะคะก็จะคล้ายๆพี่สองคนอีกเหมือนกันคือตรงนี้จะมีแต่คนที่เลือกเรียนสายการเรียนไม่ตรงกับสิ่งที่ตัวเองจะเข้าต้องการในมหาลัยนะคะพี่ ด้วยเหตุผลที่น้องไม่ควรทำตามอย่างยิ่งคือพี่เข้าตามเพื่อนสนิทของพี่มาเพราะว่าเพื่อนสนิทพี่ตัดสินใจเข้าศิลป์คำนวณเพราะเขาจะเข้าบัญชีเห็นไหมคะว่าเขามีเป้าหมายเขาเลยเลือกที่จะเข้าศิลป์คำนวณเพราะเขาใช้เลขแต่พี่ ตอนนั้นพี่ยังไม่คิดเลยพี่ปล่อยตัวเองแบบชิลมากพี่แบบอ่ะเรียนเรียนไปเดี๋ยวก็จบสักวันเดี๋ยวก็มีทางไปแหละไม่มีก็ทำงานเซเว่น
โอ้
พี่คิดอย่างนั้นเลยน้อง
พี่ชิลมากเลย
พี่คิดอย่างนั้นเลยแล้วพี่ก็ตัดสินใจว่าอ๋อเข้าศิลป์คำนวณใช่ไหมเข้าถามว่าตอนที่พี่เข้าศิลป์คำนวณมาเกรดพี่เป็นยังไงเกรดอะน้องคณิตศาสตร์การที่น้องเลือกเรียนสายศิลป์คำนวณใช่ไหมหน่วยกิตอะวิชาคณิตศาสตร์อะมันจะฉุดทุกอย่างลงมา ดังนั้นน่ะน้องๆควรจะคิดว่าน้องๆอยู่กับมันได้แล้วน้องๆชอบมันหรือเปล่าน้องๆอยู่กับมันได้ถ้าน้องๆชอบน้องๆเรียนเลยศิลป์คำนวณวิทย์คณิตเนี่ยถ้าน้องเรียนได้น้องจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นอย่างที่เขาบอกไว้จริงๆคือการที่น้องเลือกเรียนวิทย์คณิตมาน้องเลือกเรียนศิลป์คำนวณมาน้องมีคณะมากมายที่น้องอยากเข้าได้ แต่ถ้าเกิดว่าน้องคิดว่าน้องไม่ชอบมันน้องอยู่กับมันไม่ได้ถ้าน้องแน่ใจแล้วว่าเอ้ยมันไม่ใช่อ่ะ น้องก็อย่าไปฝืนเลยลูก <laughs> ก็ตัดสินใจให้ดีที่สุดแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าน้องเลือกมาแล้วน้องผิด น้องจะแบบน้องจะต้องอยู่กับมันตลอดไปไม่อย่างพี่เลือกเรียนศิลป์คำนวณมาใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่พี่ต้องใช้คือพี่ต้องใช้ภาษาที่สาม ดังนั้นศิลป์คำนวณไม่มีแน่ๆว่าภาษาที่สามคืออะไรพี่จึงตัดสินใจเลิกเรียน วิชาภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเองคือไม่เกี่ยวกับโรงเรียนซึ่งนั่นเป็นปัญหาตรงที่ว่าพี่ดังนั้นพี่ต้องพยายามกว่าเพื่อนๆคนอื่นที่เขาเลือกเรียนตรงสายของเขาที่เขาตัดสินใจถูกต้องในตอนแรกใช่ไหม เขาก็มีภาษาที่สามของเขาอยู่แล้วหรือพวกวิทย์ก็มีวิชาวิทย์ของเขาอยู่แล้วใครที่อยากเข้าบัญชีเขาก็เรียนเลขมาเขาก็เรียนครบทุกตัวตามที่เด็กม.ปลายควรจะรู้แต่อย่างพี่เนี้ยพี่ไม่มีความรู้ภาษาที่สามดังนั้นพี่จึงต้องศึกษาตัวเองพี่จึงต้องพยายามมากขึ้น พอพี่พยายามมากขึ้นเนี่ยมันทำให้เราเหนื่อยไหมเราเหนื่อยแต่ว่า มันก็ทำให้น้องๆรู้ใช่ไหมล่ะว่าการที่น้องเลือกมาผิดอ่ะมันไม่หมายความว่าน้องจะผิดตลอดไปถ้าน้องผิดน้องเลือกที่จะเลี้ยวน้องเลือกที่จะเบี่ยงน้องหาทางออกหารูหาช่องหาอะไรก็ได้น้อง มันต้องมีน้องต้องหามันให้เจอน้องอย่าเพิ่งหมดหวังน้องอย่าเพิ่งท้อแท้ถ้าเกิดน้องคิดว่ามันไม่ใช่อ่ะ น้องก็อย่าไปอยู่กับมันตลอดไปน้องน้องพยายามหาสิ่งตัวเองใช่แล้วถ้าเกิดน้องยังหาไม่เจอไม่เป็นไรตอนมสามพี่ก็ยังหาตัวเองไม่เจอพี่ถึงได้เลือกศิลป์คำนวณมาแบบ บ้าๆบอๆไงน้องเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าพี่ต้องการอะไร ตอนเนี้ยน้องอยู่มสามน้องมีเวลาอีกสามปีอะน้องที่น้องจะแบบตัดสินใจดีๆว่าน้องจะเข้าอะไร น้องสามารถทำกิจกรรมได้มากมายน้องถ้าน้องไม่มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนอย่างพี่แป้งหรือพี่จ๊ะจ๋าเนี่ยน้องสามารถทำกิจกรรมในประเทศก็ได้เข้าค่ายตามมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยเขาจะเปิดเข้าค่ายกันน้องสามารถลงชื่อไปสมัครไปเข้าค่ายได้ Open House มหาวิทยาลัยต่างๆมากมายเขาจะเปิด Open House กันน้องสามารถลองเข้าไปศึกษาดูได้ว่าเฮ้ยคณะนี้เขาเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคณะนี้เขาทำอะไรกันแล้วน้องสามารถเดินดูได้ว่า อะไรบ้างเขาทำอะไรกันบ้าง หรือถ้าเกิดน้องไม่มีโอกาสไปตามมหาลัยอย่างนั้นจริงๆกิจกรรมในโรงเรียนเราก็ได้น้องไม่ว่าอะไรก็ตามทำค่ายรับน้องทำโรงเรียนครูมีงานวันภาษาไทยงานอะไรครูต้องการคนช่วยอยากได้คนเป็นพิธีกรน้องลองทำมันให้หมดเลยน้องจะได้รู้ว่าเฮ้ย มันใช่หรือเปล่าถ้าน้องลองน้องรู้ไม่ใช่ไม่เป็นไรลองอย่างอื่นแต่ถ้าน้องรู้ว่าใช่ยึดมั่นมันเอาไว้เอาสิ่งที่ตัวเองชอบเอาสิ่งที่คิดว่าใช่ เอาสิ่งที่น้องคิดว่าเฮ้ยนี่แหละคือสิ่งที่เราอยู่กับมันได้อะแล้วหามันให้เจอน้องน้องมีเวลาสู้ๆนะคะทุกคน พี่เป็นกำลังใจให้พวกพี่ผ่านมาก่อนพวกพี่ผ่านมาได้น้องๆก็ผ่านมาได้เหมือนกันค่ะ มีใครมีคำถามอะไรไหม
อืม ก็คือน้องอยากเข้าเป็นภาคไทยหรือว่าภาคอินเตอร์ ไทยอ่ะเหรอ คือเอ้ยมีปัญหา
ก็ คือพี่อยากให้น้องคือพี่อยากให้น้องลองดูกำหนดการหรือว่า เรียกว่าอะไรอะ
เฮ้ยปัญหาปัญหา
แต่แต่ละเกณฑ์ของมหาวิทยาลัย
ปัญหาเลย
หรอ
อ่ะจะไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันใช
น้องๆต้อ่งน้องต้องดูดีๆอย่างบางคณะอย่างเงี้ยเขาอาจจะมันต้องดูหน่วยกิตอะน้องว่าหน่วยกิตวิชานี้ต้องใช้เท่าไหร่หน่วยกิตวิชานี้ต้องใช้เท่าไหร่
อืมไม่เรียนเลขเศรษฐศาสตร์เลขหนัก ว่าเลขหนัก บีบี
ถ้าเกิดน้องมีหน่วยกิตไม่ถึงเงี้ยบางคณะบางมหาลัยอะเขาต้องใช้หน่วยกิตคณิตศาสตร์เท่านี้แต่ถ้าเกิดน้องเลือกเรียนศิลปภาษามาหน่วยกิตน้องจะไม่ถึง นึกออกไหมคะดังนั้นอ่ะน้องจะไม่ผ่านเกณฑ์น้องก็จะเข้าศึกษาไม่ได้แต่บางมหาวิทยาลัยเขาอาจจะใช้เท่านี้แต่เขาอาจจะใช้ข้อสอบอื่นแทนเช่นข้อสอบแสดที่จะมีวิชาเลขกับวิชาคณิตถ้าน้องสอบข้อสอบแสดได้คะแนนถึงเกณฑ์น้องอาจจะสามารถยื่นได้ดังนั้นน่ะน้องต้องไปลองศึกษาดีๆว่าเฮ้ยมหาวิทยาลัยที่เราเข้าคณะที่เราเข้าใช้เกณฑ์อะไร
อืมเหรอ เลขกับคณิต ไม่แต่ว่าทำไมถึงอยากเรียนศิลป์ภาษาอยากเรียนภาษาที่สามหรอ
อืม แล้วน้องชอบเรียนอะไรที่สุดอะ น้องชอบเรียนเลขป่ะน้องอยากไปทางเศรษฐศาสตร์
เออน้องอยากเรียนเศรษฐศาสตร์น้องชอบน้องชอบอะไรในเศรษฐศาสตร์
ทำไมถึง เออทำไม
อืม
ชอบพวกกราฟมันหนูเข้าใจอ่ะแบบ
อ๋อ
ก็
แต่ว่าทำ
สถิติก็มีกราฟ อืม
ไปเรียนบีเลย
ก็ <laughs> ก็ถ้าน้องอยากเข้าก็ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็ถ้าน้องอยากเรียนศิลป์ภาษาใช่ไหมแต่อยากให้น้องลองคิดถึงในอีกแง่ว่าเออก่อนที่เราจะเข้าเนี่ย
ต้องตามเพื่อน
เราก็ต้องไปแข่งขันกับคนอื่นๆที่เขาก็เรียนเลขมาอย่างหนักเหมือนกัน
คือหมายถึงว่า
อืมเนาะ
ถ้าพี่รู้สึกนะถ้าโดยความรู้ของพี่ที่มีเท่าเนี้ยเออหมายถึงว่าเศรษฐศาสตร์อะมันเรียนเลขหนักอะ คือถ้าแล้วถ้าน้องเลือกเรียนศิลป์ภาษาอย่างเงี้ย เลขน้องอ่ะจะได้เรียนน้อยกว่าพวกเออวิทย์คณิตเหมือนพี่อ่ะแล้วพี่รู้สึกว่าพอเข้าไปอ่ะแล้วเดี๋ยวมันจะลำบากอ่ะถึงถึงแม้ว่าน้องจะสอบเข้าได้แต่ว่าพอน้องเข้าไปจริงๆอ่ะมันจะลำบากตรงที่ว่าเลขเราเรียนน้อยกว่าคนอื่นเราจะเก่งน้อยกว่าคนอื่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือ มันอยู่ที่ว่าน้องต้องแบบ พูดยังไงดีวะ
น้องอาจจะแบบต้องพยายามมากขึ้นไป
มันอาจ
ใช
อีกตอนที่น้องเข้าไปอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ได้จบแค่ตอนเข้าได้ไงคือน้องยังต้องสู้ไปจนกว่าจะจบอีกดังนั้นคือสู้ๆนะคะ
่
ค่ะอ๋อโอเค
ก็
มีอะไรอีกไหมเอ่ย
ก็ เออมีใครมีคำถามมีอะไรอีกเปล่า
พี่ครับพี่เรียนศิลป์คำนวณมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่ศิลป์คำนวณเนี่ยมันเหมือนเป็นเส้นกลางที่จะขึ้นหรือจะจะเลือกสายขึ้นหรือจะเลือกสายลงก็ได้ใช่ไหมฮะหรือว่าไงผมไม่เข้าใจตรงนี้
เอ้ย ก็เส้นกลางนะแต่ว่าคือ <laughs> เฮ้ยมันก็ใช่เว้ยมันก็กลาง
มันก็กลาง
มันก็กลางแต่ว่า
น้องหมายถึงการย้ายสายในอนาคตหรืออะไร
Yes ครับผม
ได้
อันนี้พี่ว่าน่าจะต้องแล้วแต่โรงเรียนของน้อง
Yes ครับผม
yes ครับผมพี่ว่าน่าจะต้องแล้วแต่โรงเรียนด้วยว่าเกณฑ์ของโรงเรียนอ่ะอนุญาตให้ขนาดไหนอย่างโรงเรียนพี่อย่างเงี้ยเขาอนุญาตให้แบบโอเคถ้าเกิด ต่อให้น้องอยู่ศิลป์ภาษาแต่ถ้าเกิดน้องคิดว่าน้องเรียนวิทย์คณิตไหวโรงเรียนพี่อย่างเงี้ยโรงเรียนพี่ก็ให้ย้ายขึ้นมาได้
อืม
ดังนั้นอ่ะแต่ว่าศิลป์คำนวณอ่ะมันก็จะทำให้น้องได้แบบได้เรียนเลขอ่ะน้องแล้วน้องก็จะรู้ว่าน้องเรียนเลขไหวหรือเปล่าแล้วแต่ถ้าเกิดน้องอยากขึ้นไปชิมลางวิทย์พี่ว่าน้องไปลองชิมลางวิทย์ก่อนก็ได้นะ
ชิมรางวิทย์เลย <laughs> ชิมรางวิทย์ค่อยลงมา
ถ้าน้องไม่ไหวจริงๆน้องค่อยลดลงมาดีกว่า
เออ
อืม
โอเค
มีใครมีคำถามอะไรอีกไหม
พี่คะพี่ไปแลกเปลี่ยนมาใช่ไหมคะ
ใช
สอ่งคนเลยค่ะ
แล้วพี่โดนซ้ำชั้นไหมคะ
ของโรงเรียนพี่ไม่ต้องซ้ำเนาะ
ไม่ค่ะอืม
มันขึ้นอยู่กับว่าโรงเรียนเขาจะให้ซ้ำหรือเปล่าบางโรงเรียนเขาก็ให้
โรงเรียน
นางระบังระบบอะไรอย่างเงี้ย
ซ้ำ บางโรงเรียนพี่ไม่ต้องซ้ำอืม คิด
อยากไปแลกเปลี่ยนเหรอ
มันขึ้นอยู่กับประเทศด้วยเว้ย
อยาก
เออใช่ขึ้นอยู่กับประเทศด้วย
อยากไปไหนอ่ะ
ก็อยากไปหมดแหละค่ะอยากไปอเมริกา ไปเยอรมันอยากไป
อย่างนี้ไปตอนมห้าเนาะ
สู้ๆนะก็แล้วแต่ว่าน้องไปมมไหน
เออ มสี่มห้ากำลังเป็นปีที่ดี
เพราะว่านี่มสามแล้วน้องยังไม่ได้เข้าเลยเว้ย อย่างน้องกูสอบเลย
อืมประมาณห้ามหก
เออ
สู้ๆนะ
สู้นะคะ
ถ้าเรียนคณะเศรษฐศาสตร์โตขึ้นทำงานอะไรได้บ้าง
เดี๋ยวไปญี่ปุ่น
เศรษฐศาสตร์เหรอคะ
โอไฮโอโกไซมาสตา
ทำงานถ้าเป็นเศรษฐศาสตร์คือพี่ไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์มาโดยตรงนะแต่ว่าที่พี่ได้ยินมามันก็จะมีเหมือนแบบทำงานแบงก์เป็นคนวิเคราะห์
เป็นที่ปรึกษาให้บริษัทการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นที่ปรึกษา เออเป็นที่ปรึกษาอย่างนั้น
อืม
คือทำได้หลายอย่างแต่คือ
ใช่ต่อยอดได้เยอะมาก
คือจริงๆเศรษฐศาสตร์กับพวก พาณิชยศาสตร์และการบัญชีมันจะคล้ายๆกันแต่ว่าเศรษฐศาสตร์เราจะเรียนแบบองค์กว้างกว่าเราจะเรียนกว้างกว่าของแบบเศรษฐศาสตร์แบบเศรษฐกิจทั้งหมดของประเทศแต่ว่าถ้าเป็นแบบพาณิชยศาสตร์และการบัญชีน้องจะเน้นในการแบบทำยังไงให้ เงินที่เรามีอ่ะงอกงามขึ้นมาเป็นผลกำไรให้กับบริษัทเราได้อะไรอย่างงี้ถ้าเท่าที่พี่รู้
น้องก็
หมดเวลา
มันยากไป
ก็ลอง
แล้วเนาะ
โอเค
ศึกษาดูเนาะ
โอเค
ก็หลังจากนี้ตลอดค่ายก็ถามพวกพี่ได้ทุกคนตลอดถามได้นะคะ
เออ ถ้ามีอะไรถามอีกก็ถามได้ตลอดโอเคขอบคุณมากนะคะแล้ว
มีอะไรถามได้ตลอดสงสัยอะไรนะคะขอบคุณมากสู้ๆนะ
ขอบคุณมากนะ
น่าจะพักแล้วแหละโอ